สวัสดีครับพวกเรา Coupleza นะครับผมดาร์คิดครับ
พรีเซนต์ค่ะ
ครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Dekaron Online กันนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำ quest อีก quest หนึ่งที่เพื่อนๆมักจะติดกัน
เออ
นั่นก็คือ quest
ไก่ย่างถูกเผา
จริงๆเรามีข้อครหาว่ามันคือไก่ย่างหรือไก่ทอดกันแน่ โอเค ก็ quest เนี่ยมันจะเริ่มจากนี่ NPC ตัวนี้นะครับ ก็คือคุณ
เคอร์ดิกนะคะ
เคอร์ดิกนะครับ ก็คือเรารับ quest จากคนนี้นะ มันก็จะมี quest ว่า
สั่งไก่
นี่สั่งไก่ทอดแสนอร่อย
ขอไก่ทอด
ใครเรียกไก่ย่างวะ โอเค วิธีการทำนะครับ อันนี้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราควรจะทำด้วย เพราะว่ามันเป็นการสอนการ craft item นะครับ ซึ่งเราก็จะทำ quest อันนี้แหละ ให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อน เดี๋ยวเรื่อง craft item เดี๋ยวเราอาจจะทำอีกคลิปหนึ่ง
Craft item ก็คือการสร้าง item ใหม่ใช่ไหม
โอเค ก็เราจำเป็นจะต้องไปเรียนรู้ skill นะครับ จาก NPC ตัวนี้นะครับ นี่
ดอร่า
ดอลลาร์ วิ่งไปเลยครับ ดอลลาร์
โดล่า
อยู่ตรงนี้นะครับ ดอลลาร์ดอลลาร์
production ด้วยนะคะ วงเล็บ production
เป็นผู้อำนวยการสร้าง
<laughs> อันนี้อยู่ในเมืองอะไรนะ
อันนี้อยู่ในเมืองเกิดเลยครับผม นี่
อัครา
เราจะเรียกว่าอัคราใช่ไหม
เออ
คือเกมนี้เขา create ชื่อมากเลยนะ แม้แต่ NPC เขาก็แบบตั้งชื่อให้
ทุกตัวมีชื่อหมดแล้วชื่อก็เรียกยากนะ
นี่ดอลล่านะครับ คุยเลยนะครับ กดสร้างนะครับ แล้วก็เลือกอาวุธก็ได้นะครับ เลือกอาวุธดีกว่านะครับ แล้วก็พอเราเรียนรู้เสร็จปุ๊บ เรากด Ctrl กับ R นะครับ มันจะเป็นการเปิด feature ของการ craft item นะครับ แต่ก่อนอื่นเลย ไอ้ไก่ทอดเนี่ย เราจำเป็นจะต้องมี item อันนี้ จึ๊ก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 นี่เลย
Obsidian นะคะ
Obsidian เนี่ยจะ drop จาก monster ทุกตัวในเกมเลยนะ
ซึ่งหาได้ทั่วไป
หาได้ทั่วไปเลย มันใช้แค่หนึ่งอันเท่านั้นนะครับ ก็กด Ctrl R หรือว่าจะมีเมนูนี่ด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็กดได้เหมือนกันนะครับ เราก็จะเลือกนะครับ ในส่วนของตึ๊ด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 ทั่วไปนะครับ แล้วก็
Other
Other นะครับ แล้วก็นี่เราจะเจอแล้ว
Fried chicken
นี่ไก่ย่างนะครับ
ทอด
ไก่ทอด คนเรียก quest ไก่ย่าง <laughs> นี่มันจะมีปุ่มกด craft นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายทีหลังแล้วกันว่า level craft หรือว่าการ craft ของต่างๆ มันเป็นยังไงนะอันนี้เราเอา quest ให้ผ่านก่อน กด craft นะครับ เราจะต้องรอการ craft ประมาณหนึ่งนะครับ จะปิดหน้าต่างก็ได้นะ เพราะมันจะมีหน้าต่างการ craft อยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นไอคอน
ก็น้อยกว่า1 นาที แต่เขาไม่บอกวินะครับ
รอจนกว่ามันจะขึ้นว่ารับ item ได้นะคะ
ไก่เนี่ยมันต้อง
นี่ไง
ค่อยๆทอดเนาะ
ขึ้นแล้ว
ใช้ไฟอ่อนๆ
ขึ้นแล้ว
เอาขึ้นแล้วเหรอ <laughs> ก็ไม่บอกใช้ไฟอ่อนๆเมื่อเราได้ไก่ย่างมาแล้วนะครับ ไก่ทอด
จะเรียกอะไรก็เรียกไป
ไก่ทอดไก่ทอดนะครับแล้วก็ไปหา NPC กลางเมืองคนนี้เลยนะครับ นี่ คาริน
กาลินนะคะคาลิน
กาลินกาคารินอะไรก็ได้นะครับ ส่งไก่ทอดแสนอร่อยนะครับป้าบ
นี่เรากลายเป็นกับกูดไปแล้วเนี่ย
เป็นแกบแล้วทำเองส่งเองก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ เป็นอีก quest หนึ่งที่เพื่อนๆติดกัน
อ่า
ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน
อ่า
นะครับ ส่วนใครมีคำถามนะครับ แล้วก็ใครเนี่ยที่อยากจะ ได้ trick นะครับ ได้ความรู้จากเกมนี้ก็กดติดตามช่องเราเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราจะทำคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับ
เออ ใช่ค่ะ
ผมก็วิดีโอนี้ลากันไปก่อนสั้นๆง่ายๆบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ